สวัสดีครับ ผมโกโก้ชัยนาทซาวด์จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้มีความยินดีมากเลยครับ ได้ทำรถ Vios เจ้าของรถมีดีกรีเป็นถึงหัวหน้าศูนย์บริการ เพราะฉะนั้นความถูกต้องแม่นยำตามหลักวิชาการต้องมาก่อน วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องระบบไฟอย่างเดียวเลยครับ คลิปนี้ชัดๆกันไปเลย เริ่มตั้งแต่การเดินสาย จากขั้วแบตมาเข้าฟิวส์มาตรฐานยุโรปความยาวต้องไม่เกิน สี่สิบ เซน มาตรฐานอเมริกาความยาวต้องไม่เกิน สิบแปด นิ้ว หรือประมาณ สี่สิบห้า เซน เข้าไปที่ฟิวส์กันไฟช็อตครับ การติดตั้งต้องแน่นหนาแข็งแรงนะครับ แน่นหนาแข็งแรงไม่ไม่โยกเยก มีผลต่อความปลอดภัย แล้วก็ระบบเสียง ฟิวส์สามตัว สายสามเส้น แยกอิสระ เข้าอุปกรณ์แต่ละชิ้น อันนี้เจ้าของรถสั่งอัพระบบไฟเพิ่มครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้น สเปคสูงขึ้น ผมก็เลยแนะนำอีกอย่างหนึ่งที่เป็นกฎกติกานะหลักวิชาการก็คือสายกาวครับ การเพิ่มสายกาว เพิ่มขนาดไหนล่ะครับ ดูจากการที่เราเดินสายขั้วบวกเพิ่มนะครับ ถ้าเราเพิ่มสายขั้วบวกหนึ่งเส้นเบอร์สองเราก็ต้องเพิ่มสายกาวขนาดเท่ากันกับสายบวกส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นนะครับ เดินก็แต่ขั้วบวกขั้วลบไม่เดิน ก็อาจจะเป็นเพราะงบประมาณ หรืออะไรก็ว่ากันไป อีกอย่างหนึ่งที่เจ้าของอัพเพิ่มนะครับ คือ capacitor อยู่ในรถครับนี่ครับ capacitor ตัวสำรองไฟให้กับ Power Amp Power Amp นี่เป็นยี่ห้อ Blueprint ตัวท็อปเลยครับ รุ่น หนึ่ง Max สองพันห้าร้อย วัตต์ ก็มีพัดลมระบายความร้อนด้วย อ่ะผมฝากอีกนิดนึงครับ เรื่องระบบไฟ และระบบสายไฟนะครับ ผมพยายามจะติดตั้ง Power Amp ให้สายมันไม่ออกไป ไปที่ด้านท้ายรถ บางคันจำเป็นต้องมีสายออกไป ผมจะเลือก สายแบต เพราะมันแน่นหนาแข็งแรงครับผมรับแก้งานหลายคันแล้วครับ ที่มีสายแจ็คสัญญาณ อาร์ ซี เอ ออกไปที่เท้า เหยียบของคนนั่งเบาะหลัง อันนั้นอันนั้นไม่ถูกต้องครับ เพราะว่าสาย อาร์ ซี เอ มันจะบอบบาง มันจะหักง่าย นะครับ เป็นไปได้คือว่าซ่อน แบบนี้เลย หรือเลือกไม่ได้ก็ต้องเอาด้านสายแบตออกไปที่ด้านหลัง นะครับ ก็เรื่องระบบไฟคันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อน ผมโกโก้ชัยนาทซาวด์จากจังหวัดชัยนาทครับ